อ่ะสวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับผม บุญนำโชคได้มาตามตัวเลขครับผมของพระอาจารย์วัดป่าดงนาเพลินครับผมมื้อนี้พระอาจารย์บอกว่า ฝันดีครับครับผม ฝันดีจนต้องได้เอิ้น YouTube เนี่ยครับมาร่วมโตกันอ่าเพื่อสิมาฟังความฝันของพระอาจารย์เพิ่นเนี่ย ฝันว่ามีเทวดา อ่ามาแห่รอบวัดว่าสั่นครับผม มาขอเงินขาดไปแห่รอบวัด เดี๋ยวเรื่องเล่าสิเป็นจังไดเนี่ย เดี๋ยวบุญนำโชคกะจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผม เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
นมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการครับ อาสาธุสาธุ
นมัสการครับผม
เออ
หลังจากงวดที่แล้วนี่ได้มาตามครับพระอาจารย์นะครับ อ่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตามอยู่
ได้แตะเลขธูปแม่นว่าพระอาจารย์
ได้แต่เลขธูป
อ๋อ
ที่แล้ว อืม
เลขธูปอีหยังก็ล่ะ
มา
สี่สี่สี่เก้า อ่าก็จำว่าผิดสี่สี่เก้า
โอ้หลังเลขออกกันเด้สี่สี่เก้า
โอ้แมน
อันนี้ก็เลขธูปเสียง
เก้าสี่สี่สนอก
เออเก้าเก้าสี่สี่
อันนี้อันนี้ก็เลขธูปเสียงเมื่อวานนี่
โอ้
สำหรับก็เจ้ามาวาดหลายๆเนาะ นอนยามกลางคืนน่ะมาฝัน
อืม
ว่ามันขึ้นน้ำหนักน้อยหลายคนว่าว่าคิดว่าอยู่ บ่ได้ขึ้น <laughs> เมื่อยมันเมื่อยนอนหลับดีเนาะฝันว่าพระเจ้ามาหลายหลายเจ้าพระเจ้ามาแต่ไสว่าซั่น
ครับ
พระเจ้ามามาบักหลายหนึ่งมาแต่ไสผู้เฒ่าผู้สาวผู้หยังมาฮอดกองเหง้านี่เดี๋ยวนี้
โอ้
มาเอาฮอดกองเหง้ามาแห่ขึ้น
ที่ฝันเมื่อคืนเนี่ยนะบอกครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันว่า บ้านนี้เขาเจ้า เขามานี่ล่ะมาเต็มหมดน้ำเดินมามามากราบผู้เฒ่าผู้หยังมากราบว่าเอา โยมพ่อโยมแม่มาอย่างหลายเด้อท่านมาหาปู่มาหายาคู่มาหาปู่นี่ล่ะมาหายาคู่นี่ล่ะว่าท่าน แล้วบัดนี้ อันมามาหาเดี๋ยวมาจังไดว่าท่านถึงกองเหง้าถึงหยังถ่ายอยู่หน้าโบสถ์
ครับ
บัดนี้มามาขอนั่นมาขอเงินอันนี้แม่ไปแห่แม่
อืม
เนี่ย ข่อยละว่าพวกเจ้าสิเอาไปแห่จังไดเงินเครื่องเดียวแม่
ครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะอยากมาเอาเงินตัวนี้ล่ะไปแห่เขาเจ้าว่า มาเอาเงินตัวนี้ล่ะไปแห่บัดนี้เจ้าพวกเจ้าสิแห่จังไดว่าซั่น
ครับ
อันบัดนี้เขาเจ้าก็เลยไปแห่แห่แห่อ้อมหน้าแห่อ้อมโบสถ์สามรอบ
ครับผม
แห่อ้อมโบสถ์สามรอบแล้วก็เลยไปแห่อ้อมต้นไม้ใหญ่สามรอบ
ครับ
แล้วก็มาแห่อ้อมศาลาใหญ่สามรอบ เขาเจ้าก็เอ้ยเทิงแห่เทิงห้องเงินใบเดียว ถือมา
เงินใบเดียวบ่ครับอาจารย์
เงินหน่อยๆนี่หมากัดนี่หมามาให้นี่
เงินเงินกับเงินขาดพร้อมบ่
เงินกับเงินขาดนี่
เอาอันเงินอันนี้มาจากไสนี่
หมากัดเงินไผเฮียแล้วหมากัดเห็นทิ่มอยู่นี่
โอ
แต่แต่แต่ในภาพความฝันของพระอาจารย์นี่ก็คือเห็นเป็นอันนี้เลยแมันบ่ครับ
อื้ม เขาเจ้ามาขอบ่แม่นความฝันอันนี้ความจริง
อ่า อ๋ออันนี้ความจริง
อันหมากัดนี่ความจริง
โอ้
แต่ว่าในฝันนั่นคือใครบ้านเขาเจ้ามาขอเอาเงินใบนี้ไปแห่
บ่แม่นได้บ้านจักแม่นเขาเจ้ามาแต่ไสมาขอนะ
โอ้ที่ว่ามีทั้งกล่องยงกล่องย่างมาหั่นบ่
เออมาขอตัวนี้ไปแห่คือเขาเจ้า
เอาก็เสียเงินขาดขาดไปแห่เนาะบาทนี้
ว่า จังซี่คือเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาหลายๆวันเขาเจ้าบ่เสียบต้นบ่เพิ่นเลยสิมาสมเพิ่นเลยืมาเฮ็ดให้ได้ให้หยังบอกว่าซั่นดอก
อ ม ครับ
ว่านี้ เพิ่นก็เลยว่าเนาะเอาไปแห่ก็เอาไปแห่เด้อพวกเจ้าอ่อนเอาไปแห่ก็สิมาคืนยาคู่คือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นเอามาคืนอาจารย์คือเก่าเพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับผม
มานี่เพิ่นก็เลยเอาไปแห่แห่อ้อมศาลาสามแห่อ้อมโบสถ์สามรอบต้นไม้สามรอบ มานี่ก็มาแห่อ้อมอ้อมศาลาใหญ่อีกสามรอบนะ
ครับ
ว่าได้บาทแล้วเจ้าแห่คักแห่แท้แต่ขึ้นไปนี่ แต่ว่ามันเคยออกตรงๆมาแล้วสามตัวงวดมาเอามาให้นะ
นี่ครับ มาขอเงินขาดขาดนี่ครับไปแห่อ้อมโบสถ์
มันบ่ฉลาด ห้า เก้าสามห้าเก้าเจ็ดมันออกสามตัวตรงๆเลยดิ ไม่บ่ บ่เคยซื้อลอตเตอรี่บ่เคยซื้อลอตเตอรี่หลายปานนี้บ่เคยซื้อแนวทางหลายปานนี้เดียวเด้
ที่เรื่อง
ก็เลยลองเบิ่ง
ครับ
เออมันมันฝันคักโพดเนี่ย แล้วเจ้าเอาไปแห่เอาตัวเอาซ้ำนี่แม่ไปแห่เจ้ามกเจ้ามาขออันเดียวน้อยๆนี่บ่ไปแห่
อืม
ขน้อยว่าซั่นพวกเจ้ามาจากไหนหอมาว่าซั่น
อ
อืมื
เจ้ามาจากไหนหอมหอมาเบิดหมู่ว่าซั่น
ม คือเว้าเป็นตา
เอาว่า
นี่แหละเนาะบาทนี่
ไม่ผมก็ ช่วยรัฐบาลอยู่ซื้อแนวทางอยู่บ่เป็นหยังนี่เนาะ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออได้ได้
ลอตเตอรี่
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็น
ได้ครับ
ลอตเตอรี่บ่เป็นหยังกันบ่
บ่เป็นหยังค่ะได้อยู่
บ่ได้บ่เป็นหยังครับ
ผมบ่เคยซื้อคักบ่เคยซอยรัฐบาลหลายคัก
ค่ะ
โชว์เลยพระอาจารย์
กว่านี้เพียเด้
ก็ได้ค่ะ
โชว์เลย
รัฐบาลไทยงบหน่อยซื้อได้ครับ
ป้า
พูดน่ะข่อยฝันคักฝันเนี่ยฝันเมื่อคืนนี่ก็ยังว่า
อันจับอันนั้นให้แน่ค่ะอ่ะ
พระอาจารย์ว่างตรงนี้เลย
อาจารย์จับไอ้ตรงกลาง
วางตรงกลาง
โอ้
ว่างว่างตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
โอ้พวกเจ้าเลี้ยงรอด
อ่ะ
นี่ล่ะมันเบิ่งเลขมันผู้ใดตาดีเบิ่งเลขเอานี่เบิ่งเลขนี่นี่ข่อยซื้อน้ำตัวนี้ล่ะนี่ข่อยซื้อ <laughs> นี่ล่ะผมซื้อแนวทางน้ำตัวนี้ล่ะ
หันหัวให้มันถือข้างเลยไหมล่ะ
อ้าว
ว่า
โอ
นี่บ่
นี่แหละค้รับ
อืม
คือลอตเตอรี่ที่พระอาจารย์ได้ลงทุนไว้
นั่นเขียนไว้กระดาน มันมันคือกันกับอัน
โอ้ยตัวน้อยพูด
ตัวเดียวกันเลยยังว่า
โอ้ย
ตัวเดียวกันกับมัน
ตัวเดียวกันเลย
ห้า
ห้าเก้า
เก้าเจ็ด
เออ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
มา
อืม
พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะพี่
ขึ้นเบิ่งว่ามันเด้อ
อ่ะ
น้อง
เออ
มา
เดี๋ยวนะ
มาขึ้นว่าเพิ่นแห่อ้อมโบสถ์สามรอบ
นี่ครับเงินขาดขาดนี่
ครับผม
แห่อ้อมต้นไม้สามรอบ
ห้าเก้าเจ็ด
มันแห่อ้อมศาลาใหญ่สามรอบ
นะครับ
อ่ะ
เก้า ถ้าเก้าแล้วมันรอบมันก็ต้องเป็นศูนย์
รอบก็ต้องเป็นศูนย์
อืม
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดของเขา
อืม
ห้าเก้าเจ็ดครับผม
อืม
สองห้าเก้าเจ็ดสองห้ากะงามสองห้าเก้าเจ็ด
เนี่ย บ่เคยซื้อซอยรัฐบาล
อ่ะ
มีแนวทางไว้ ผมว่าฝันดีแค่ไว้ตัดสินใจเลย
จดไว้นั่นไหมจดไว้นั่นไหม
ที่พระอาจารย์เพิ่น
อืม
ฝันดีป่ะนี่พระอาจารย์ก็เลย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่
ซอยรัฐบาลไทยเลย
ซอยรัฐบาลไทยเลยบ่เป็นบ่เป็น
น้องค่ะ
อืม
หยังนี่เนาะนี่เนาะ
ว่าเป็นหนังครับว่าเป็นหนัง
บ้านนี้ก็เขียนไว้นั่นผมชื่อสนเพิ่นว่าเพิ่นเอาแห่แล้วแล้วกลับมากราบเพิ่นเอาขึ้นมาถวาย อันผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังซี่บ่ต้องกลับบ่ต้องตัดไปตัดมาบ่ต้องกลับเพิ่นว่าซี่แหม
อ
ก็เป็นเงิน
โอ
เว้าคักก้
ืม
ขาดที่เพิ่นมาขอแห่เนาะค่ะ
ว่านี้ดิ
ห้า
อยู่นี่บ่ต้องกลับไปกลับมาเพิ่นว่าอยู่นี่นี่ละบ่ต้องกลับไปกลับมาบ่ต้องตัดพร้อม
โอ้เพิ่นมาบอกแบบนี้เลย
บอกแบบนี้เลยซุปผู้เฒ่านั่งเต็มอยู่นี่
พระอาจารย์ก็มั่นใจเลยมั่นใจคักเลย
เออ มั่นใจคักเลยว่าบ่เคยฝันแบบนี้แต่บ่ว่าสิฝันเห็นอันน้อยๆนี่จักเที่ยดิ
อืม อืม
คือเพิ่นสิมา
ผมว่าเป็นไปได้อยู่ครับพระอาจารย์ที่ว่าพระอาจารย์อยากได้ไอ้ทั้งปูนทั้งอันนี้เพิ่นเพิ่นสิมาซอยแปลงซอยสร้างบ่
แม่น แม่นว่าเป็นสิปูกระเบื้องศาลานี่เนาะ
ครับผม
เออกันญาติโยมบ่ได้เป็นซอยสร้างซอยแปลงเฮาก็บอกเพิ่นนำเออว่าผมมาเนาะตัวว่ามาคักมาเนี่ยถามจนถามว่าพวกเจ้ามาจากไหนล่ะโยมพ่อโยมแม่โยมน้องโยมเอื้อยโยมอ้ายหอมาว่าซั่น
อ
ผมว่าบ่แม่นคนใช่แล้วเทวดาใช่แล้วว่า
ืม ผมว่าเทวดาคันหอน่ะ
หอมามาขออันนี้ล่ะไป
ครับ
แห่เพราะว่างวดมันออกหาเก้าเกตงวดออกมาใหม่ที่แรก ข้องเพิ่นไว้พิมพ์เพิ่นไว้ก็ได้เห็นตัวแม่นบ่
ครับ
เออนี่มันออกตรงๆเลยสามตัวเลย ห้าเก้าเจ็ด อืม ผมเคยว่าสิให้ นั่นนี่ ตอนนี้คักวันนี้จักเทีย
ชัดเจนครับเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยชัดเจนคักบอกบ่อย
บอกว่าต้องกลับพ่อว่าต้องตัด
บอกว่าต้องกลับบ่อยตัดไปตัดมาพร้อมบอกตรงๆเลย อืม บ่ได้สุยหน้าสุยหลังไปใส่เลย
อ๋อ
อ๋อนี่แหละครับผม
อืม
เลขอยู่เงินคือหาเก้าเจ็ดนะครับผมพระอาจารย์ก็เลย
อืม
ไปหา สลับไปสลับมาละไป
สลับไปสลับมา
อ่าหาเก้าเจ็ดมานี่ซอยรัฐบาลไทยงบหน่อย
อืม แม่น อืม
ฝันดีครับ
อืม
คิดว่าพระอาจารย์คิดว่าเป็นเทวดาแน่ๆมันบ่ครับ
เห็นเทวดาได้แท้ถ้าเจ้าบ่ย่างไหม
อ๋อ
คันว่าคันว่าเป็นเป็นโยมเป็นคนเป็นอย่างนี้เขาเจ้าก็จังสิขี่รถมาเด้
หลายคักหลายแน่มันบ่
หลายคักหลายเนี่ยเต็มวัดเลยซุ่มตีกองง่าก็บุ้มบุ้มอยู่หุ่น
โอ
อยู่หน้าโบสถ์พุ่นน่ะ
้ แต่ว่ากะกการ
ซุ่มยางมาเอาเอาเอาเงินอันนี้ก็ก็ย่าง
ครับ
อืม
แล้วการแต่งตัวล่ะครับก็คือคนปกตินี่บ่หรือว่า
การแต่งตัวใส่ส่งกุยเฮงขาสั้นเพียงแต่ก็ใส่เสื้อผิดดุมกุยเฮงนะ
อืม ครับ
มา กินตัวก็มีแต่พวกกินตัวหอมๆนี่มา
โอ
อ๋อเทวดาละติเนาะ
อืม้ ผมมานี่ บ่แม่นมนุษย์ อ๋อ มันได้เรื่องนั้นในยุคกระดานไหมมันมี มันมีสองสองก่อนมันมีสองสองนี่ผมผมไล่ได้ทั้งทั้งหน้านี่ทั้งหลังปัดเลยซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ไล่ซับเอา
อืม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ว่าว่าให้ตัดแต่ว่า
อืม
นี่ดิก็
บ่ต้องกลับเลยแมันบ่พระอาจารย์เพิ่นเน้นว่าบ่
แม่น
มันบอกว่าต้องมันบอกว่าต้องตัดว่าต้องกลับอันนี้ก็
ต้องกลับเลย
บ่
คือที่ความฝันเนาะฮะ
บ่ บ่ต้องกลับบ่ต้องตัดเห็นบ่งวดก่อนนั่นเพิ่นมาบอกกัน มาผู้ใดมาเอาก็ได้แต่สามศูนย์สามศูนย์เนาะ เพิ่นอันเพิ่นเลยย่าเพิ่นเลยฟ้าวย่าก็บอกบอกลูกหลาเลยสิออกลูกพาเลยสิออกมื้อนี้เด้อ
อืม
อันสามศูนย์นั่นกลับเป็นศูนย์สามเด้อเพิ่นว่าเนาะ
อ
มันืก็ออกของเพิ่นจ่อย
ม ครับ
ถ้าเจ้าก็ถือหลายอยู่นี่กันซุมเจ้ามาวัดถือหลายอยู่
ครับ
แต่ว่าโอ้ ก็ก็สิเป็นจังบุญจังคุณอยู่ดอกก็มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะอันนี้ก็ได้เออ
ครับ
มันก็มีเสียวนี่แล้วก็ฝันเห็นว่าคิดว่าสิฝันเห็นอันนี้ดิ อืม
เงินขาดขาดนี่เนาะ
เงินขาดขาด
ให้ยังเห็นตัวเลขอยู่เนาะเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ
เออก็แปลกเนาะเหลือไว้แต่ตัวเลขครับพี่น้องครับ
เออ อืมอืม
มีรอบนี่ล่ะพระอาจารย์ ตั้งใจสิเว้าให้ทาง YouTube ฟังเลย
แม่นแม่นตั้งใจเลย
ตั้งใจสิเว้าให้ฟังเพราะว่าฝันดีครับ
เพราะว่าฝันคักฝันเนี่ยเออ ก็นั่งเบิ่งก็เจ้าแห่บึ้มบึ้มนั่นน่ะเนาะบ่ไปแห่น้ำกันเจ้าแล้วแห่ซ้ำอีกนึงว่านี่ มาหลายๆคนมาซ้ำนี่ไปแห่นี่แห่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ไปแห่นี่
เงินขาดขาดกะสิเฮีย
เออผมมาเงินกัดขาดมากัดเสือไปแห่เฮ็ดหยังผมว่า
เอาเอาว่างเอาว่างทับไปจังเลยนะครับอาจารย์
อืม มันนั่นมีอัน
ครับ
นั่นแหละ
นี่ว่า บาดาก็เจ้าสิเมื่อก็เจ้ามาถวายให้พรให้พรให้เจ้าแล้วแล้วว่า
เอา
บ่ตัดบ่ต้องกลับไปกลับมาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เออ
เอาเอาแบบจ๊ะๆแจ้งๆแบบนี้เลยเนาะโอ้ความฝันมาชัดมาเจนครับแท้ครับพ่อพี่น้องครับ
แม่น แม่น เออ
กะพ่อพี่น้องกับรับอ่า รับฟัง อ่าตามความฝันของพระพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าเฮาอันนี้เพิ่นเว้าตามความฝัน
เออว่าตามว่าตามความฝันนั่นนี่
ของเพิ่นครับ ครับอ่าแต่ว่าเฮาเบิ่งเฮามองแล้วเฮาสิพิจารณาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
อืม
ครับ
อืม อืมอัน มีตัวนี้ละความฝันก็ได้
อ๋อครับ
อืม แต่ว่าฝันคักอยู่ก็ตัดสินใจเลยมื้อเช้านะ
เอาละบาดนี่
เออ
ครับ
อืม
อ่ารบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แล้วเนาะครับเพราะ
อืมแม่นอืม
อ่า
เอาขอบคุณพระอาจารย์ครับผมขอบคุณคร
ครับผมครับ
ครัับครับสาธุสาธุ
บ ค่ะ